เครื่องเล่นแผ่นเสียงที่เล่นง่าย พร้อมบลูทูธ Active Speaker ทั้งชุดเพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท เราได้อะไรบ้าง และมันทำงานอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับแบรนด์ Victrola นะครับ ก่อตั้งที่ประเทศอเมริกาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก นะครับ จนวันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีแล้วครับ โดยปรัชญาของเขารวมความคลาสสิกของเมื่อวานกับเทคโนโลยีของวันนี้นะครับสำหรับรุ่น Victrola Premiere ที วัน ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง เชื่อมต่อออกไปที่ลำโพงบลูทูธได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมจะแนะนำต่อไปครับสำหรับการทำงานของเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ เรามาดูที่ปุ่มนี่นะครับ การทำงานจะมี สาม ระดับแบ่งออกเห็นนะครับ on off และรูปเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ การทำงานเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเราบิดปุ่มไปที่คำว่า on เครื่องเล่นแผ่นเสียงจะทำงาน และก็กระพริบไฟนะครับ รอเชื่อมสัญญาณบลูทูธ เราก็ไปกดที่ลำโพง เพื่อให้เป็นลำโพงคำว่าบลูทูธพูดออกมานะครับ ทีนี้เราก็รอให้มันเชื่อมต่อสัญญาณกัน เมื่อเชื่อมต่อสัญญาณติดแล้ว เขาจะขึ้นเสียงนะครับว่า connected เห็นไหมครับ เรียบร้อย เท่ากับเราเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วสำหรับลำโพงรุ่นนี้นะครับ ยังสามารถใช้สาย อาร์ ซี เอ ต่อจากท้ายเครื่องเข้าลำโพงได้เลย เราจะเห็นว่ามีช่องต่อ อาร์ ซี เอ ให้นะครับ การเชื่อมต่อแบบ อาร์ ซี เอ ต้องทำอย่างไร เราก็บิดปุ่มไปที่ตรงกลางนั่นคือ off เราปิดเครื่องนะครับ และบิดปุ่มไปที่รูปเครื่องเล่นแผ่นเสียงตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะกดตัวนี้เพื่อให้ลำโพงเป็นอนาล็อก เห็นไหมครับ สุดท้ายแล้วเราก็จะเชื่อมต่อโดยสาย อาร์ ซี เอ ได้แล้วครับ ใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับสำหรับการเชื่อมต่อบลูทูธและเชื่อมต่อโดยสาย อาร์ ซี เอ ครับ ในส่วนของชุด tone arm นะครับ ให้มาในแบบสเกลที่มาตรฐานเลยนะครับ ทั้งความยาวของ tone arm ทั้งหัวเข็มมาตรฐานที่เรารู้จักกันดี อีกทั้งมีตุ้มถ่วงน้ำหนักนะครับ และมี anti skating ครบระบบที่เครื่องเล่นแผ่นเสียงที่ดี ควรจะมีในส่วนของ platter นะครับ เป็นเหล็กน้ำหนักอย่างดีนะครับ มาพร้อมกับซิลิโคน slip mat และระบบสายพานด้านล่างครับในส่วนของด้านหลังเครื่องนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีสวิตช์ให้เราเลือกปรับได้ทั้ง line และ phono นะครับ แล้วก็ช่องเชื่อมต่อสาย อาร์ ซี เอ และอันนี้เชื่อมต่อสาย เอ ซี นะครับ ส่วนตัวนี้สำคัญเราปรับ speed สามสิบสาม หรือ สี่สิบห้า เราเลือกที่ปุ่มนี้นะครับ ในด้านหลังของลำโพงที่ให้มานะครับ เราจะมีสายเชื่อมต่อเพื่อไปลำโพงซ้ายขวานะครับ และที่พิเศษสำหรับชุดนี้คือเรามีสาย sub out ให้ด้วยนะครับ และเชื่อมต่อ อาร์ ซี เอ ส่วนสวิตช์เปิดปิดของลำโพงอยู่ตรงนี้ครับ รวมทั้งชุดนี้นะครับ จากเครื่องเล่นแผ่นเสียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท กับลำโพง เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รวมเป็น สองหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ วันนี้เราขายเพียงตั้งแต่ที่เราแจ้งไปต้นคลิปแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ลดไปกว่า เจ็ดพัน บาทเชียวครับ ติดต่อสอบถามตัวแทนจำหน่ายของเราได้ทั่วประเทศเลยครับ